สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ท็อปจะปลอมตัวไก่ไปสุ่มแชทโลกปักธงจีบสาวนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปก็จะแต่งตัวแบบนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นชุดหล่อๆเท่ๆนะครับบอกเลยชุดนี้ตึงจัดนะครับและก็ อี พี นี้พี่ท็อปก็เอาท่าใหม่ไปด้วยนะครับผมก็จะเป็นท่าที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนั่นเองบอกเลยหล่อเท่จัดนะครับทุกคนและก็นะครับทุกคน อี พี นี้พี่ท็อปก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับเป็นแดงนักล่าหมีและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank master สองดาวแต้ม หกพันแปดร้อย เนาะและก็ครับเซตการแต่งตัว อี พี นี้ก็มีตามนี้นะครับจะเป็นทรงผมเทพีสีชมพูและก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะที่ปิดตาหนึ่งข้างเนาะของอะไรสักอย่างนะครับทุกคนลืมชื่อและและก็ครับป่าแป้งและก็จะเป็นชุดคนป่าเนาะชุดมนุษย์หินนั่นเองนะครับทุกคนสองชิ้นนะครับผมเสื้อและก็กางเกงนะครับและก็เป็นเท้าเปล่านะครับทุกคนและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ท่าทางที่พี่ท็อปจะเอาไปจีบสาวก็จะมีตามนี้เนาะท่าปักธงครับตึงๆและก็ท่าให้หัวใจ และก็ครับจะเป็นท่ากอซ่าเนาะปืนใหม่นะครับเป็นท่ากอซ่าเลเวลเจ็ดยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนแต่ว่าพี่ท็อปมีก่อนนะครับผมบอกเลยสาวอึ้งสาวทึ่งแน่นอนและก็จะเป็น เอ เอ็น เก้า สี่ และก็ทอมสันและก็ เอ็ม ซี เอ็น หนึ่ง ครับและก็ลูกซองเวลแปดครับผมและก็ปิดท้ายด้วย เอ็ม พี สี่สิบ หล่อๆตึงๆนะครับทุกคนและก็ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปสุ่มแชทโลกปักธงจีบสาวกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน let's go ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในทีมแชทโลกกันแล้วนะครับมาเจอสาวชุดดำด้วยเว้ยทุกคนชื่อเป็นโนอองนะครับผมอยู่แรงแดงหนึ่งดาวเราเปิดไมค์จีบสาวคนนี้ดีกว่านะครับจัดไปทุกคนฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่สาว
พี่สาวเฮียอะไรใครพี่มึงเนี่ยมาได้ไงวะ
อุ้ยเฮ้ยพี่สาวเล่นด้วยได้ปะครับเนี่ย
ใครเอาไอ้ฤาษีหน้าป่วยนี่เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยพี่สาวผมกดแชทโลกมาครับกดแชทโลกมาเล่นด้วยไม่ได้หรอ
เป็นโรคเหรอเอ้ามึงไม่เปิดแรงขั้นต่ำวะเฮียใครเปิดเนี่ย
ใช่ครับ
เออผมผมพี่ผมลืมเปิด
เอ้าเดี๋ยวนะพี่ไปด่าเพื่อนทำไมเนี่ยเล่นด้วยไม่ได้หรอครับเนี่ย
ใช่ครับไปเล่นไก่ไดมอนด์เนาะ
โหแล้วมึงเอาเดมอนโง่ๆเข้ามาทำไมวะเปิดขั้นต่ำฮีโร่อีกดิ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครใครบอกว่าไม่เอาไก่ไดมอนด์นะครับเนี่ย
กูก็แต่มีอะไรบ้างครับ
เอ้ยเย็ดแค่เฮ้ยเปล่าครับพี่หัวขาวโอ้โหพี่โคตรตึงเลยว่ะโอ้โหอยู่แรงโอ้โหแรงแกนด้วยเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยพี่พี่สาวเอ่อพี่เปียโนเล่นด้วยได้ปะครับเนี่ย
พี่สาวเฮียอะไรวะกูไม่มีไม่มีน้องอะเนี่ยมึงใครเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยคือผมเนี่ยเข้ามาแบบอยากเล่นด้วยไงแบบผมแบบชอบชอบแบบเอ่อสุ่มสุ่มทีมแบบไปเล่นกับชาวบงชาวบ้านเขาอะไรอย่างงี้
สงสัยมันกดแรงขั้นต่ำผิดโทษที ไปไหนก็ไปไป
อ้าวแล้ว อ้าวแล้วพี่มาด่าผมทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้ด่านี่กูพูดดีๆแล้วเนี่ยมึงออกไปดิ
เอ้ยพี่แล้วเนี่ยเนี่ยผมผมผมถามพี่นิดนึงแบบพี่แบบว่ามีฟงมีแฟนยังครับเนี่ย
ทำไมมึงยุ่งอะไรด้วยเนี่ยมึงใครเนี่ย
ก็มาจากเชนโลกไงพี่แต่ว่าเนี่ยอ่ะเนี่ยผมชื่อแดงอ่ะผมชื่อแดงเนี่ย
มึงหิวแสงเหรอ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
มึงหิวแสงเหรอมึงเอาคอนเทนต์เหรอมึงใครเนี่ย
ใช่ครับมาเอาคอนเทนต์ครับพี่แต่ว่าเนี่ยพี่เนี่ยมันแล้วมาด่าผมทำไมเนี่ยผมแบบจะเข้ามาขอเล่นด้วยแล้วแบบพี่มีสปงสเปคไหมครับ
ไม่มี ไม่เอาอย่างมึงหรอกไอ้เฮียฤาษีหน้าป่วยไอ้สัตว์
โอ้โหฤาษีหน้าป่วยว่าสั้นแล้วเนี่ยเนี่ยแบบตึงๆแบบผมเนี่ยพอแบบจะเป็นสเปคพี่ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ตึงพ่อตึงแม่งปัญญาชุดไม่มีเติม
โอ้โหโดนสาวด่าพ่อด่าแม่เฉยเนี่ยพี่พี่ ผมไม่มีแบบปัญญาเติมชุดแต่ว่าเนี่ยผมมีท่าเนี่ยพี่ตึงไหมตึงไหม
ท่าเฮียอะไรวะมันยังไม่มีนี่มึงเอามาจากไหน
เฮ้ยพี่ก็ผมมีไงเนี่ยก็ผมมีไงคนแรกในประเทศไทยเนี่ย
ไอสัตว์นี่มันโปรปะวะมันเอามาไงอ่ะ
อ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยถามพี่พี่ก๊อตอะพี่ก๊อตเนี่ยถ้าถ้าผมเท่ไหมครับพี่
โอ้ถ้าโป
ท่าเฮียกูนึกว่าเซเลอร์มูนเปิดตัว
โอ้โหเซรามูนเปิดตัวว่าซ่านโอ้โหเฮ้ยพี่พี่ก็ด่าแรงเกินโอ้โหแล้วสภาพแบบผมเนี่ยสภาพโง่ๆแบบผมเนี่ยพอจะเป็นผัวพี่เป็นนอนได้ปะครับเนี่ย
มึงก็รู้สภาพตัวเองนี่หว่า
อ้าวแล้วนั่นแหละผมพอแบบจะเป็นผัวพี่ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
พี่สาวกูไม่เอามึงหรอก
สัตว์เอ้ยกูบอกแล้วไงกูไม่เอาฤาษีหน้าป่วยมาทำผัวหรอกไอ้สัตว์
โอ้โห ฤาษีหน้าป่วยโคตรแรงเลยครับพี่เอ้ยแล้วพี่ก๊อตเนี่ยเออพี่ก๊อตอ่าพี่แบบใจเกเรป่ะครับพี่ผมก็ได้ทั้งหญิงทั้งชายอะครับพี่สนใจไหม
เกเรอะไรมึงอย่าปัญญาอ่อนดิ
โอ้โห โอ้ยโอ้โหเจ็บจี๊ดว่ะพี่เอ้ยแต่ว่าแล้วพี่เป็นโนไม่สนใจแบบเอาผมทำผัวจริงๆหรอครับเนี่ย
เฮียคน ตูดกลุกเฮีย
เอ้ยขนตูดลุกด้วยโอ้โหพี่แรงแรงเกินอ่ะพี่ก็เหยียดแรงเกินเนี่ยโอ้โหผมโอ้โหเครียดแล้วเครียดแล้วเนี่ยโดนสาวแบบทั้งด่าพ่อทั้งแบบบอกว่าขนตูดลิกนี่ผมไม่ไม่ไม่โรแมนติกตรงไหนครับพี่
โอ้ย กูนึกว่าสลิมมามันเป็นสีลุงเลยเซเลอร์มูนเหรอมึงอินเฮียอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห โอ้โหสลิมว่าซ่านโอ้โหพี่เดี๋ยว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 ผมขออนุญาตปิดไมค์แป๊บนึงครับพี่ผมเขินแป๊บนึงแป๊บนึงเศร้าว่ะมาทุกคนปักธงเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
It's a day of the day when I'm rolling down my block, got an infrared beam on the
บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับเราเปิดไมค์ดิเปิดไมค์เปิดไมค์ เฮ้ยพี่สาวเนี่ยตึงๆแบบผมจะเป็นผัวพี่ได้ยังครับเนี่ย
โอ
ไอ้กูขำไป้เหอะไอสัตว์คนอื่นเขาปักธงละเทพมึงนี่เหมือนมนุษย์หินฟินโซนเลย
โอ้โหพี่พี่ก็โอ้โหเหยียดแรงว่ะอะไรนะพี่พี่ว่าอะไรนะคนอื่นเขาปักธงและเท่เหรอ
เออคนอื่นเขาปักแล้วเขาดูเท่มึงเหมือนมนุษย์หินเลยเฮีย
โอ้โห สภาพไอ้เหี้ยเฮ้ยกูชีวิตพี่แล้วแล้วแบบมนุษย์หินแบบผมเนี่ยเป็นผัวพี่ได้ปะครับเนี่ย
บาดจัดกูไม่เอาหรอกไอ้เฮีย
พี่อย่าขำผมสิครับเนี่ยอยากได้จีอะอยากได้จีสาวสาวสวยอะไรเงี้ยได้ไหมครับได้ไหมครับ
มาเอา หนึ่งกับผมก่อนดีกว่าพี่อย่างนั้นอ่ะ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
มาหนึ่งหนึ่งกับผมก่อนดีกว่าพี่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คนไหนเองชื่อไอ้บึ้มบึ้มนั่นเหรอ
ผมใช่ใช่พี่มามา
จะเล่นหนึ่งหนึ่งเหรอหนึ่งหนึ่งแล้วทำไมอะงง
เอาอยากได้จีสาวไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วทำไมอะ
เออเขาเอาหนึ่งหนึ่งกับผมดิผมให้เอง
เฮ้ยใช่เปล่า
เอ้า
เออไม่งั้นเขาไม่ให้พี่หรอก
ใช่เปล่าเองเองจะให้พี่จริงเปล่า
อ่าถามเขาดิ
น้องพี่อ่ะเขาบอกว่าให้ผมอ่ะไปหนึ่งหนึ่งกับน้องมันเว้ยแล้วมันจะให้ไอจีผมเนี่ย
มึงเอาไอจีมันไปเถอะไม่ต้องมาเอาของกูหรอก
เอาไอจีพี่ไงผมอยากได้ไอจีสาวอ่ะ
เอ้ยแต่ไอจีผมก็มีสาวนะพี่
โอ้ย
เอาไอจีพี่เป็นโนไงไม่เอาของคนอื่นเนี่ยพี่เป็นโนอ่าถ้าสมมติว่าผมชนะต้องต้องต้องชนะด้วยหรือเปล่าถึงจะได้ไอจี
ใช่พี่ต้องชนะด้วย
ใช่เหรอ
เออน่าสนใจว่ะ
เฮ้ยต้องชนะถึงจะได้ไอจีเหรอ
ชนะมึงค่อยมาเอาละกัน
เฮ้ยได้ครับพี่เป็นโนแล้วตึงๆแบบผมเนี่ยเป็นผัวพี่ได้ยังเนี่ยถามก่อนถามก่อน
มึงอย่าพูดให้กูขำนี้ตึงเฮี้ยเลยวะมนุษย์หิน แม่มึงเป็นเซเลอร์มูนเหรอแล้วพ่อมึงเป็นมนุษย์หินใช่ไหมผสมพันธุ์ออกมาแล้วเป็นแบบเนี้ย
โอ้โห โอ้โหเจ็บจี๊ดว่ะโอ้โหพี่โอ้โหพี่ อ๋อเจ็บจี๊ดจริงบอกเลยดอกนี้โอ้โหแม่แม่กูเป็นเซเลอร์มูนเฉยว่าสั้นแล้ว
คนอื่นเขาปักธงแล้วอย่างเท่
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
คนอื่นเขาปักธงแล้วอย่างเท่มึงปักแล้วแม่งเหมือนถือหอกอยู่ในมนุษย์หินอะ
โอ้โห ชีวิตกูแม่งอาภัพมากเลยแม่งท่าโอ้โหท่าเป็นล้านเพชรโดนสาวบอกเหมือนมนุษย์หินสภาพ อะไรกันครับเนี่ย ผม add เพื่อนพี่เป็นโนด้วยได้ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ย
หน้าผมก่อนเดี๋ยวพี่
เออเออเดี๋ยวกูรับ
เอ้ยนี่จัดไปครับผมแต่ว่าไอ้ที่ชื่อก๊อตขออนุญาตไม่ add นะพอดีแบบเขาเหยียด rank Diamond นะครับพี่
แอดมาก็ไม่รับครับน้อง
เย็ดเคเอาว่ะเหยียด rank Diamond จัดเลยว่ะโอ้โห ชอบชอบชอบเฮ้ยเอางี้งั้นเดี๋ยวอ่าผมไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้บึ้มบึ้มเนาะถ้าผมชนะผมก็ได้ไอจีพี่เป็นโนใช่ไหม
เออไปเถอะไปให้ชนะก่อน
ครับพี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตอบคำถามผมก่อนได้ไหมว่าเนี่ยตึงๆแบบผมเนี่ยเป็นผัวพี่ได้ยัง
ตึงเหี้ยเลยวะมึงผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์เหรอ
โอ้โห แม่งเอ้ยแต่ละดอกที่ด่ากูนี่กูแม่งเจ็บจี๊ดถึงแบบถึง ดี เอ็น เอ อะครับพี่
โอ้ยอียีนด้อยเอ้ย
โอ้โหยินด้อยด้วยเย็ดเข้ โอ้โหชีวิตกูแม่งอาภัพมากเลยนะเกิดมาเนี่ย โดนสาวด่ายินด้อยว่าสั้น โอ้ยท้อเลยว่ะเครียดเลยนะเนี่ยเครียดจริงนะ
พอแล้วพี่อย่าเป็นมนุษย์หิน
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ผมบอกแล้วว่าอย่าเป็นมนุษย์หินพี่แล้วเมื่อไหร่พี่จะไปสร้างเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวผมสร้างให้ก็ได้เนี่ยไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือผมต้องสร้างด้วยอ๋อเองเองมาท้าผมเนี่ย
ว่าเดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมสร้างให้ก็ได้มามาเร็วก่อนที่ผมจะเตะพี่ช้าเกิน
เอ้ยจัดไป เอ้ยอะไรนะอะไรนะก่อนที่จะอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเตะออกตีพี่ช้าเกินเนี่ย
โอ้โหก่อนจะเตะออกตี้ด้วยจะเตะกูออกตี้ซะแล้วสภาพเฮ้ยงั้นเออเดี๋ยวนะงั้นเองไปสร้างใช่ไหมเดี๋ยวไปออกไปรอหน้าล็อบบี้โอเคเปล่า
ได้ โอเคโอเคพี่
โอเคครับผมเอ้ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้สร้างบัตรยี่สิบสี่ชั่วโมงปะเนี่ย
แน่นอนบัตรฟรีเขาแจกมา
เอ้ยเอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เป็นโนอ่าพี่พี่แบบถ้าสมมติผมชนะนี่พี่เอาผมเป็นผัวได้ไหม
โอ้ยกูคิดหนักเลยเฮ้ยมึงห้ามแพ้นะไอสัตว์
นี่ไง ใคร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 แพ้ใครแพ้ผมเหรอ
มันอยู่นอกเงื่อน
บอกน้องกูห้ามแพ้มึงอะ
มันอยู่นอกเงื่อนไขอะดิพี่ไม่ให้หรอกมันอยู่นอกเงื่อนไข
อ๋อ เฮ้ยจัดไปครับผมงั้นเดี๋ยวผมออกไปรอหน้าล็อบบี้นะครับโอเคเปล่า
เออ
โอเคครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวมนุษย์หินขอตัวไปก่อนนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยทุกคนแล้วคือแบบผมโดนสาวด่าโคตรแรงอ่ะแต่ว่าดูรู้สึกว่าแบบเขาจะเป็นคนดีนะแต่แบบเขาด่าเอาฮาเฉยๆนะครับทุกคนช่างเขาละกันนะครับผมผมก็ไม่โกรธนะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็ตามล่า ไอ จี สาวดีกว่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ และคือแบบผมนี่รู้สึกเจ็บจี๊ดมากนะครับทุกคนโดนสาวด่าว่าพ่อเป็นอ่ามนุษย์หิน และก็แม่เป็นเซเลอร์มูนมาผสมพันธุ์กันโอ้โหกูท้อเลย แบบท้อมากเลยนะทุกคนบอกเลยเจ็บจี๊ดนะเจ็บถึงแบบ ดี เอ็น เอ เลยนะบอกเลยจริงๆ ไปทุกคน เราไปเซิร์งหัวน้องสาวของผู้สาวคนนี้ดีกว่าเนาะ ไปทุกคน let's go let's go
Nope.
อย่างชอบเลย ไหนอยู่ไหน หัวโยก อะไรอ่ะง่ายเกินปุยมุ้ยนี่ ปักธงแอคไปหนึ่งดอกตึงๆขออนุญาตแอคท่าใหม่หน่อยละกัน หล่อเท่จัด บอกเลยนี่ท่าเซเลอร์มูนจริงๆเว้ยเฮ้ยเหมือนเซเลอร์มูนจริงนะทุกคนท่าเนี้ย ดูดิ เออโคตรเหมือนเซเลอร์มูนเลยนะ ไม่แปลกหรอกที่แบบว่าสาวจะด่ากูว่าเซเลอร์มูนเนี่ยและดูทรงผมด้วยดิทุกคนโอ้โห ทรงผมเซเลอร์มูนชัดๆไปทุกคน let's go กันต่อ รู้สึกถึกใจนะโดนสาวด่ายับเลย หัวโยกครับ มันยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ เศร้าแทนเว้ย ผมแบบรู้สึกหงุดหงิดแทนเลยนะ อะไรกันครับเนี่ย ท้อแทนท้อแทน ไปทุกคนไปกันต่อซื้อเห็ดก่อนแล้วกัน Let's go ครับผม แล้วคือแบบผู้สาวคนนี้แบบปากแซบจัดเลยนะ ด่าได้แบบเจ็บจี๊ดแบบเจ็บจี๊ดมากเลยทุกคน กูเครียดเลย เครียดแบบเครียดเลยอะ ไม่รู้แบบจะเอาความเครียดไประบายตรงไหนขอระบายกับไอเวนนี่แล้วกัน มึงเล่นสเต็ปอะไรเนี่ยสเต็ปจิ้งจกเหรอ เฮ้ยทุกคนมันเล่นสเต็ปอะไรของมันวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยสเต็ปอะไรวะ
Nope.
สเต็ปจิ้งจกโดนน้ำร้อนลวกเหรอวะ น่าจะแบบว่าเล่นสเต็ปจิ้งจกโดนน้ำร้อนลวกนะ ยิงยากเว้ย ยิงยากมากโอ้โหยิงยากมากไอ้เวนสเต็ปแบบ จิ้งจกโดนน้ำร้อนลวกนะโดดโยงๆเลยอะ ท้อว่ะทุกคนผมมาเจออะไรวะเนี่ยชีวิตแบบเล่นอยู่อย่างเงี้ยมาเล่นอยู่อย่างเงี้ย ปั้ง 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 ปั้งปั้งโอ้โห กระโดดเหมือนแบบจิ้งจกโดนน้ำร้อนลวกเลยอ่ะกูจะบ้าตายโอ้โหชีวิต ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปโชว์สเต็ปจิงโจ้ให้มันแบบ เห็นเป็นขวัญตาหน่อยละกันนะ ไป let's go let's go let's go ไหนอยู่ไหนไอ้หนุ่ม อยู่ไหนวะ เฮ้ยมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว ดูซะไอ้น้อง นี่คนป่าผสมเซเลอร์มูน ของจริงบอกเลย ไปกันต่อทุกคนไปกันต่ออย่าให้หยุดอย่าให้หยุด เราแบบ run time เลยนะครับทุกคน run time ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยอยากได้ ไอ จี สาว เดี๋ยวรีบปิดเกมเลยนะครับ ไปทุกคน ต่อครับผม ตอนนี้ก็ สี่ศูนย์ แล้วนะ ตึงๆเลยตึงๆ ไหนไอ้จิ้งจกไอ้จิ้งจกโดนน้ำร้อนลวก หัวโยกครับ นี่สเต็ปจิงโจ้ของแท้มันต้องอย่างนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าสเต็ปจิงโจ้ของแท้นะของแท้แบบของแท้เลยนะครับทุกคน ไปไปกันต่อไปกันต่อยาวๆยาวๆอย่าให้หยุดอย่าให้หยุด Let's go ครับผม Here we go here we go เราแบบต้องทำเวลาหน่อยนะ ไม่ได้นะถ้าไม่ทำเวลาเนี่ยเดี๋ยวแบบโดนบิด ไอ จี อีกนะครับทุกคน เดี๋ยวโดนสาวบิด ไอ จี อันนี้ก็ไม่เอานะจ๊ะ ไหนอยู่ไหน อุ้ย ยาดลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเล่นปืนอะไรอ่ะสเปซเหรอ ยิงยากจริงๆเว้ยเฮ้ยทุกคนสเต็ปบ้าเนี่ย แม่งกระโดดยับเลย เล่นอะไรของมันวะเนี่ย หัวกูจะปวดว่ะ ท้อเลยทุกคน สเต็ปแบบ จิงโจ้เหรอจิงโจ้แบบ ผสมพันธุ์กับจิงจกแบบโดนน้ำร้อนลวกป่าวะเนี่ย แม่งกระโดดแบบ โอ้โห กระโดดเป็นสปริงเลยเวน ผมเจอหลายคนแล้วนะที่แบบว่าเล่นสเต็ปเนี้ยมันคือสเต็ปอะไรวะงงว่ะ หลายคนมากนะที่แบบผมไปเล่นหนึ่งหนึ่งด้วยนะแล้วแบบแม่งโดดอยู่นั่นโดดแบบโดดสับปืนโดดสับโดดสับแบบ สับยับสับยับ เนี่ยทุกคนเนี่ย เห็นไหมมันสลับปืนแบบสองครั้งได้เนี่ยตอนกระโดดเนี่ย เห็นไหมตัวมันจะแบบบักบักอ่ะ เฮ้ยไม่โดนเลยอ่ะ หัวโยกครับนี่ไงโดนแล้ว อ้าวกูชนะแล้วเหรอ อีหยังวะ เฮ้ยทุกคน ผมเล่นแบบผมไม่ได้ดูสกอร์อะ อะไรอ่ะ มึงง่ายเกินไปเปล่า อีหยังวะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย แล้วคือปิดไปด้วยแบบสกอร์เจ็ดศูนย์แบบงงๆ damage ก็ทำไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า นะครับทุกคน โอ้โห หล่อเท่จัดนะครับผมนี่ไง คนป่าผสมเซเลอร์มูนไปทุกคน เดี๋ยวเราไปเอา ไอ จี สาวหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผม Let's go ครับทุกคน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ท็อปนะครับ ขอชวนน้องเปียโนกับไอ้บึมบึมมาก่อนละกัน จัดไปครับผมไม่รู้ว่ามาหรือเปล่าเนาะ มาไหม ยาโลมาแล้วว่ะ ตึงจัดตึงจัด เราเปิดไมค์คุยดีกว่านะครับ จัดไปทุกคน เฮ้ยฮัลโหลครับพี่เปียโน ฮะเฮ้ยน้องพี่แพ้ผมเจ็ดศูนย์เลยนะเนี่ย
อะไรอะ เจ็ดศูนย์เลยเหรอ
ใช่เจ็ดศูนย์เลยแบบเจ็ดศูนย์เลขกลมๆเลยมันเล่นอย่างโง่อะ
โอ้ยไอชิบหายเอ้ย
เฮ้ยพี่
มึงเล่นอย่างมึงเนี่ย
พี่พี่พี่
เอา
มันมันโดดแบบมันโดดแบบถ้าเล่นมันนะมันโดดแบบเหมือนจิ้งจกโดนแบบน้ำร้อนลวกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแค่เสียงมึงก็เหมือนแล้วมึงอย่าทำตัวเหมือนดิ
แน่นอน
<laughs> อย่างชอบเลยเออเสียงมันเหมือนจิ้งจกจริงเว้ยพี่เฮ้ยเนี่ยแต่ว่าเนี่ยตามที่เราตกลงกันไว้เนี่ยผมอยากได้จีพี่อ่ะขอจีหน่อยขอจีขอจีพิมพ์มาด่วนๆเลย
พี่มาเหรอได้ได้
ใช่พิมพ์มาเลยครับผมพิมพ์มาเลยครับแต่ว่าเนี่ยตึงๆแบบเนี่ยมนุษย์ป่าผสมเซเลอร์มูนแบบผมเนี่ยเป็นผัวพี่ได้ไหมสรุปเนี่ย ได้ไหม
เป็นเป็นจิ้งจกกับผมดีกว่าพี่ง่ายสุด
แล้วกูผสมกับมึงเป็นตัวอะไรวะ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
แล้วถ้ากูผสมกับมึงกูจะเป็นตัวอะไรอีกเนี่ย
เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ก็นั่นแหละก็ลุ้นๆเอาครับพี่
โอ้
เฮ้ย
ย
แจมแจมแจม
ไอ้จิ้งจกติดหลอดเอ้ยมึงแพ้มันทำไมวะ
ใครจิ้งจกหลอดอ่ะพี่ด่าผมเหรอ
เอ้ย เอาบอลให้เขาเองพี่
ด่ามันอะ
จริงเดี๋ยวเขาไม่ได้ไอจีผมก็อยากได้เหมือนกันไม่ใช่หรอก
ใช่เปล่ากากเองหรือเปล่า
ได้ผมก็อยากได้ไอจีเหมือนกันเขาไม่เคยให้ผมไง
อ้าวเหรอ
เออเนี่ยเหลี่ยมเลยเนี่ย
อ้าวจริงปะเนี่ยเอ้ยพี่เป็นโนพี่ไม่เคยให้จีน้องมันด้วยเหรอ
โอ้มึงฟังเสียงมันดีขนาดมึงเป็นมนุษย์หินเสียงมึงยังดีกว่ามันเลย
เอ้ยใช่เปล่าเสียงเสียงผมแบบหล่อเท่เงี้ยเออแบบยุคดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ย
เออแต่เสียงไอ้เฮียนั่นมันเหมือนจิ้งจกติดหลอดอะ
เสียงจริงมาเหรอนั่นนั่นเดี๋ยวนะนั่นนั่นคือเสียงจริงมาเลยเหรอ
นะ
ใช่มันเด็กกระโปรงไงเสียงก็เลยเป็นอย่างนั้น
โอ้โห โอ้โห อย่างชอบเลยอะอะไรงั้นเนี่ยแล้วเนี่ยพี่พี่เป็นโนตอบคำถามผมก่อนสรุปนี่ผมเป็นผัวพี่ได้ปะเนี่ยมนุษย์หินแบบผมเนี่ย
ว้ายอย่าว่าหาทำไปไปไหนก็ไปไปได้จีแล้วอะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยทักไอจีไปนะโอเคเปล่า
เออโอเคทักมาเลยแต่ไม่ตอบหรอก
เออโอเคครับพี่ อะไรวะเนี่ยทุกคนผมอย่างชอบเลยอะ แบบอย่างฮาเลยนะแบบว่าตรงที่แบบผมเป็นมนุษย์หินเนี่ยถ้าผมไปผสมกับเขาเนี่ยจะออกเป็นตัวอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอ้โหเขาคิดได้ไงวะ สภาพเนาะโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมเนาะปิดท้ายนะครับสำหรับติด Free Fire เนาะก็สำหรับใครนะครับที่เพชรหมดก็สามารถไปเติมกันได้นะครับทุกคนบอกเลยเติมเร็วเติมไวทันใจแน่นอนเนาะคุ้มมากนะครับทุกคนก็ไปหาทักเพจเติมกันได้นะครับผมก็ search ได้ตามนี้เลยนะครับทุกคนและก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว